ไปยี่สิบแปดนะครับ การฟ้องคดีครับการฟ้องคดี อาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ในลักษณะสามแต่หมวดหนึ่งนี้เรื่องของการฟ้องคดีอาญาก่อนนะ บุคคลเหล่านี้มีอำนาจฟ้องคดีอาญา พนักงานอัยการ และก็ผู้เสียหายนะครับ แต่ทีนี้มันก็จะมีในมาตราต่อไปนะครับก็คือพนักงานอัยการเนี้ย โอเคมีสิทธิ์ฟ้องครับแต่ต้องเป็นคดีอาญาแผ่นดินเท่านั้น ถ้าเป็นคดีความผิดส่วนตัวเนี้ย ต้องให้ผู้เสียหายเขาเห็นเขา เขาแจ้งความประสงค์นะให้ผู้เสียหายประสงค์จะฟ้องนะ ถ้าผู้เสียหายเขาไม่ประสงค์จะฟ้องอัยการก็ฟ้องไม่ได้ อัยการที่จะฟ้องคดีนะครับ ถ้าเป็นคดีอาญาแผ่นดินเนี้ยอัยการฟ้องได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นคดีความผิดส่วนตัวเช่นอะไรครับคดีหมิ่นประมาท นะคดียักยอกทรัพย์ คดีฉ้อโกงที่เป็นการฉ้อโกงบุคคลธรรมดานะครับ คดีบุกรุก นะครับ คดีดูหมิ่นดูถูกซึ่งหน้าอะไรแบบนี้ ถ้าผู้เสียหายเขาไม่เขาไม่แจ้งความ อัยการจะฟ้องไม่ได้เลยนะครับ จะฟ้องไม่ได้เลย ขึ้นอยู่กับผู้เสียหายก็คือผู้เสียหายเขาไม่ประสงค์จะดำเนินคดีนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นผู้เสียหายล่ะ ผู้เสียหายฟ้องได้หมดเลยนะครับ ทั้งคดีอาญาแผ่นดินและคดีความผิดส่วนตัวผู้เสียหายฟ้องที่ไหนครับฟ้องที่ศาลนะครับฟ้องที่ศาลถ้าจะฟ้อง คดี ถูกข่มขืนนะเป็นคดีความผิดอาญาแผ่นดินครับ นะฮะ ผู้เสียหายไม่ประสงค์จะแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ประสงค์จะร้องทุกข์ก็ไปฟ้องศาลได้เลยครับ นะ คดีบาดเจ็บสาหัสครับ ก็ให้ผู้เสียหายตามมาตราสี่ห้าหกไปฟ้องศาลเลยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นผู้เสียหายนี้สามารถฟ้องได้เลยทั้งคดี อาญาแผ่นดินและคดีความผิดส่วนตัวแต่อัยการนะจะฟ้องได้ เฉพาะคดีอาญาแผ่นดินที่ฟ้องได้เลยนะครับฟ้องได้เองแต่ถ้าเป็นคดีความผิดส่วนตัวเนี้ยต้องให้ผู้เสียหายเขายินดีที่ ที่จะให้ฟ้องเขายินยอมแล้วกันนะครับเขายินยอมที่จะให้ฟ้อง แล้วอัยการเนี้ยก็จะมี มี ข้อเงื่อนไขอยู่อีกนะครับว่าคดีที่อัยการจะฟ้องนั้น ต้องมีการสอบสวนโดยพนักงานสอบสวนก่อนเสมอนะครับ อัยการจะฟ้องคดีโดยไม่สอบสวนเลยอยู่ๆจะไปฟ้องนี่ไม่ได้ครับไม่มีอำนาจ อัยการจะฟ้องคดีต่อเมื่อพนักงานสอบสวนได้ทำสำนวนสอบสวนยื่นให้อัยการอัยการจึงจะมีอำนาจฟ้องครับ แต่ผู้เสียหายนี่ครับไม่ต้องมีการสอบสวนนะครับผู้เสียหายฟ้องได้เลยครับฟ้องต่อศาลได้เลย นะครับ แต่แน่นอนนะครับถ้าฟ้องสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกไปนะยกฟ้องแน่นอนนะครับเพราะศาลก็ต้องไต่สวนมูลฟ้องถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผู้เสียหายเองถ้าจะฟ้องคดีเนี่ย ต้องมีเงินพอสมควรแล้วก็ต้องมี ทีมทนายนะทนายทำหน้าที่แทนอัยการเลยนะครับ นะทนายก็ต้อง แบบว่าหาพยานหลักฐาน พยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุพยานนิติวิทยาศาสตร์ทำสำนวนเหมือนกับอัยการทำแต่ยื่นต่อศาลนะศาลก็จะไต่สวนมูลฟ้องแล้วก็จะรับฟ้องหรือยกฟ้องก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ค่อย ไม่ค่อยฟ้องเองนะครับถ้าคดีอาญาแผ่นดินเนี่ย เราก็ให้ ตำรวจฟ้องให้อัยการฟ้องอยู่แล้วและตำรวจก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะทำการสอบสวน นะครับคุณจะมาห้ามฉันไม่ได้นะครับแล้วก็เราก็ นอกจากห้ามตำรวจไม่ได้แล้วแล้วเราจะมี power ในการที่จะไปไป สืบสวนสอบสวนได้แค่ไหนนะครับมันเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่นะครับอันนี้ยกเว้นความผิดส่วนตัวโอเคนะครับเพราะฉะนั้นมาตรายี่สิบแปดนี้กว้างมากเลยนะครับบอกว่าบุคคลเหล่านี้มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลก็คือพนักงานอัยการแล้วก็ผู้เสียหายครับโอเคนะครับผมต่อไปมาตรายี่สิบเก้าเมื่อผู้เสียหายได้ยื่นฟ้องแล้ว ตายลง <laughs> ฟ้องแล้วตายนะครับเออ ตายตายธรรมชาติหรือตาย